ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการทำน้ำหมัก จากหน่อกล้วยนะคะ ก็ ว่ามีวิธีอย่างไรบ้างนะคะ
มาดูส่วนผสมนะคะ หลักๆก็คือกากน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้คือพอด1นะคะ ที่เราได้มาจากกรมพัฒนาที่ดิน ถ้าเราไม่มีพอด1พอด2เราก็ใช้ EM แทนก็ได้ค่ะ อันนี้มีดนะคะ แล้วก็ หน่อกล้วย หน่อกล้วยเนี้ยเราจะเตรียมไว้ตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ในช่วงของ6โมงเช้าในตัวของหน่อกล้วยเอง เขาจะมีจุลินทรีย์ในตัวเยอะเป็นพอสมควรนะคะ เราจึงเอาช่วงนั้น เนี่ยก็เป็นถังน้ำที่เราเตรียมเอาไว้หมัก ค่ะ เราก็เอาหน่อกล้วยที่เราเตรียมเอาไว้มาสับให้ละเอียดนะคะ ยิ่งละเอียดมากยิ่งดีนะคะ มันจะได้ ย่อยสลายได้ดีค่ะ เราจะใช้หน่อกล้วยอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลต่อ กากน้ำตาล 1 กิโลและน้ำ 10 ลิตรนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ทำ เยอะหน่อยนะคะ ก็จะ อยู่ที่ประมาณ หน่อกล้วยที่ 6 กิโล ก็จะใช้กากน้ำตาลอยู่ที่ 2 กิโล และน้ำอยู่ที่ 20 ลิตร ตามปริมาณนะคะ อันนี้คือพอด1นะคะ ที่เราได้มาจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ก็เทลงไปเพื่อ ใช้เป็นการย่อยสลายของ ซากพืชนะคะ ในการจะทำน้ำหมักนะคะ เทลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ หมักเอาไว้ ให้น้ำท่วม หน่อกล้วยนะคะ ก็ เอาฝาปิดไว้ เก็บไว้ที่โล่งแจ้งนะคะ เราจะมาคนอาทิตย์ละครั้งนะคะ แต่ตรงนี้แหละที่เราจะเป็นที่เก็บไว้ เพราะว่าตรงนี้ เป็นที่ ที่ร่ม ทั้งวันเลยนะคะ เป็นที่ เหมาะที่จะเก็บไว้